สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมวันผมนะครับ อ่า วันนี้วันตรุษจีนแล้วนะ แล้ววันนี้วันตรุษจีนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ อ่าขอให้โชคดี รวยๆนะครับ อ่า แล้วพี่ วันตรุษจีนนี้เป็นคนจีนนะครับ อ่า มาดูพูดถึงวันตรุษจีนนะครับ เป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ วันตรุษจีนปีหกห้านะครับ อ่า สุขสันต์วันตรุษจีนนะครับ ขอให้มีความสุขแข็งแรง ขอให้มีเฮงๆนะครับ เพื่อเป็นคนจีนนะครับ อ่า เพื่อเป็นคนจีน แล้วก็วันปีใหม่ อ่า เพื่อเป็นคนจีนนะครับ อ่า ประเทศจีนวันปีใหม่ปีนี้ เพราะ เพราะประเทศไทยอ่ะ วันปีใหม่หลังแล้วนะครับ อ่า ที่มัน วันตรุษจีนนี้ ขอให้มีความสุขนะครับ อ่า โอเค อ่า วันตรุษจีนปีนี้นะครับ อ่า ขอให้มีเฮงๆ นี่ เฮงเฮงเฮง โอ้โห นะครับ อ่า แค่นี้ก่อนนะครับ ก็จบคลิปไปแล้วสำหรับผู้ชมนะครับ เราก่อนนะ